กันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับวันนี้มีการประชุมนะครับโดยท่านนายกเนี่ยก็สั่งเน้นย้ำให้เราเนี่ยสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ดีที่สุดนะครับมีการเทียบเคียงมาตรการจากต่างประเทศด้วยนะครับมาติดตามกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
จับตาไปที่ภารกิจของท่านนายกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับได้เปิดโอกาสให้ลอร์ดพาวเวลแห่งเบสวอเตอร์สมาชิกสภาขุนนางสหราชอาณาจักรเข้าเยี่ยมคารวะที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าเนื่องจากได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยนะครับจากนั้นท่านนายกเนี่ยก็เรียกนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาร่วมประชุมวงเล็กกันนะครับก็พูดคุยกันภายในตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศได้รายงานความคืบหน้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะในที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเวลา สิบแปดนาฬิกาว่ามีผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบสี่ รายในจำนวนนี้รวมผู้ที่รักษาหายดีแล้วจำนวน สิบสอง รายแล้วก็ยังมีผู้ที่ต้องได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก หกสิบสอง รายแบ่งเป็นชาวจีนชาวอิตาลีชาวรัสเซียรวมถึงชาวไทยหนึ่งรายที่รักษาหายแล้วนะครับสำหรับมาตรการด้านสาธารณสุขของรัฐบาล ยู เอ อี ก็คือการเพิ่มมาตรการคัดกรองผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานทั้งที่กรุงอาบูดาบีและเมืองดูไบการตรวจคัดกรองผู้โดยสารที่จะต้องผ่านการตรวจสุขภาพวัดอุณหภูมิตรวจสารคัดหลั่งก่อนเข้าประเทศการยกเลิกการสัมมนาและการประชุมระหว่างประเทศรวมถึงการเปิดศูนย์กักกันผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับแต่ยังไม่มีการระงับหรือว่าห้ามผู้โดยสารเดินทางเข้าออกประเทศ ยู เอ อี นะครับส่วนผู้โดยสารยังเดินทางแล้วก็เปลี่ยนเครื่องได้ตามปกติเลยโดยอาจจะต้องเผื่อเวลาเพื่อปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขของ ยู เอ อี อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวถึงการจัดตั้งศูนย์โควิด สิบเก้า ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่าศูนย์นี้เนี่ยไม่ได้ทำงานซ้ำซ้อนกับศูนย์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ใช้กฎหมายคนละฉบับกันเลยโดยบางเรื่องที่จะต้องมีการสั่งการอย่างรวดเร็วศูนย์ของ
Is stable.
กระทรวงสาธารณสุขและศูนย์ข้อมูลโควิด
Yesterday we have one hundred thirty-two
สิบเก้า ทำเนียบรัฐบาลจะไม่สามารถสั่งการเองได้นะครับพร้อมกับชี้แจงเหตุผลที่ต้องแยกศูนย์กันแบบนี้เนื่องจากว่าศูนย์ของกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคจะเป็นผู้ดูแลซึ่งมีแรงงานไทยผิดกฎหมายที่เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้เข้ามาทำให้อยู่นอกเหนือที่สองศูนย์
ระบาดในประเทศขึ้น ตอนนี้โรงพยาบาลในทุกจังหวัดนะครับก็กำลังเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้น เวลาที่เราซื้อมา
ที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลจะดูแลได้นะครับเพราะว่ามีมิติเรื่องของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับ
ขณะที่โฆษกพรรคพลังประชารัฐวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะคะส่งต่อข้อมูลไปยังประชาชนว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยังสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะคะสิ่งสำคัญตอนนี้อยากให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงเสพข่าวสารในโลกโซเชียลมีเดียอย่างมีสติค่ะโดยที่นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า นี้โดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและป้องกันอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมสั่งการอย่างเด็ดขาดไม่ให้มีการแสวงหาประโยชน์จากความทุกข์ร้อนของประชาชนไม่เช่นนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีขณะเดียวกันนายธนกรนะคะก็ยังขอให้ประชาชนทั่วประเทศติดตามข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิดและถ้าหากว่าเสพข่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียก็อยากให้มีสตินะคะตลอดจนปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างจริงจังเคร่งครัดขอให้ประชาชนมั่นใจในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ฟังการให้สัมภาษณ์ในส่วนนี้ค่ะ
รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม ได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังป้องกันอย่างเต็มที่นะครับ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งสั่งการอย่างเด็ดขาดนะครับ หากใครหาประโยชน์จากความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนก็จะถูกดำเนินคดีทันที ไม่มีข้อยกเว้น จึงอยากฝากไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับว่าให้ติดตามข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ และขอให้มีสติในการติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าตื่นกลัว ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ ทั้งนี้รัฐบาลพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์จากทุกฝ่าย ขอให้ร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับ
นายธนกรบอกด้วยนะคะว่าวันนี้รัฐบาลพร้อมรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายและออกหลายมาตรการมาเพื่อแก้ไขปัญหาและผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งปัญหาปากท้องประชาชนสาธารณสุขและปัญหาเศรษฐกิจค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เรายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะครับ